เราได้รับวัคซีน หลายจังหวัดโทรมาถามผมว่า วัคซีนมาจากไหนมายังไง ผมบอกนายกผม ท่านมีความคิดร่วมกับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เปิดสภาขออนุมัติจัดซื้อวัคซีนอย่างเร่งด่วน โดยไม่สนใจสิ่งใด โดยมองเห็นชีวิตของประชาชนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นสำคัญยิ่ง และท่านก็มี
ที่ไหนมีอะไร เราก็ถ้าจะไปด้วยทุกที่นอกจากติดภารกิจจำเป็นจริงๆ และก็ไปร่วมดูแลเคียงคู่กับหลายๆส่วนราชการโดยเฉพาะร่วมกับสมาคมกู้ภัยอายุเจลแอลกอฮอล์แมสชุด พี อี และก็หลายๆอย่างที่เราซื้อน้ำยาฆ่า
เนี่ยต้องรับคนป่วยส่งคนตายทั้งวันทั้งคืน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็ได้รับการฉีดวัคซีนชิโนฟาร์มนะครับ เมื่อประมาณสารไปทางท่านนายกอบจเนี่ยไม่เคยขัดเราแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ เป็นการทำงานร่วมกันกับกู้ภัยประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยดีตลอด หนึ่งหมื่น บาทเคาะประตูห้องที่สมาคมเลยนะบอกว่าเอาเงินตรงนี้ไปใช้ในกิจการกู้ภัยในกิจการช่วยเหลือคนตั้งแต่น้ำท่วมใหญ่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับผมตอนนั้นยังเรียกสมาชิกมาอบรมวิธีการใส่ชุด พี พี อี การการป้องกันต่างๆที่ที่มาตรฐานและสมบูรณ์ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมอยากให้พี่ๆในชมรมกำนันที่อยู่ในห้องนี้ครับเป็นกระบอกเสียงให้กู้ภัยบางครั้งประชาชนไม่รู้ครับก็คือตั้งวอลลุ่มของพี่น้องมุสลิมนะครับทั่วจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับตั้งกลุ่มขึ้นมานะครับโดยให้ผม